ต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนัดหมายภาคีสมาชิกประชุมใหญ่เพื่อกำหนดแนวทางในการคัดค้านกฎหมายนิรโทษกรรมและการเดินหน้าต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ การประชุมใหญ่สามัญสมาชิกองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน 40 องค์กรเริ่มขึ้นในเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมา ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยเปิดเผยว่าจะร่วมกันสรุปความคืบหน้าและขอความเห็นการคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมและเตรียมแผนดำเนินงานต่อไปหลังจากก่อนหน้านี้องค์กรได้แสดงจุดยืนคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้และจะเดินหน้าต่อไป แม้ว่ารัฐบาลนั้นมีท่าทีอ่อนลงขณะเดียวกันก็จะจับตาการพิจารณาของวุฒิสภา
จุดยืนของเรามาตลอดก็คือว่าเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมีการนิรโทษนะครับ ถ้าเผื่อว่าถึงประเด็นที่ว่ามีความชัดเจนในเรื่องนี้ คณะของเราก็คงต้องมาทบทวนว่าเราควรจะมีจุดยืนอย่างไรต่อไป
ขณะที่กรรมการรองประธานหอการค้าไทยกล่าวถึงท่าทีของรัฐบาลที่ประกาศไม่ผลักดันกฎหมายฉบับนี้ว่าภาคเอกชนยังไม่มีความเชื่อมั่นเพราะยังไม่เห็นกระบวนการที่ทำให้กฎหมายตกไปโดยรัฐบาลยังมีโอกาสยกขึ้นมาพิจารณาใหม่
มันยกเลิกไม่ได้นะฮะ จนกว่า กระบวนการตามขั้นตอนของสวจะต้องปฏิบัติยังไงซึ่งบ่ายนี้เนี่ย ถ้าออกมาว่าไม่รับก็คืนกลับมาแล้วก็ใช้เวลา180วันที่เราทราบ ก็คือสรุปว่าเรายังต้องติดตาม คือมันจะเป็นอะไรก็ยังได้อยู่ มันไม่หายไปจากเรานะฮะ ก็ขอแสดงความเห็นว่ายังไงก็ต้องติดตามก็ยังไม่สบายใจก็ยังมีอะไรค้างอยู่อะ ถึงแม้มันยังไม่ออกเป็นกฎหมาย
ส่วนผลกระทบจากการชุมนุมนายพรศิลป์กล่าวว่ามีผลเชิงจิตวิทยาไปแล้วตั้งแต่เริ่มมีการเคลื่อนไหวและหากยืดเยื้อจะกระทบต่อพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญดังนั้นรัฐบาลควรเร่งแก้ไขปัญหาโดยเร็วขณะเดียวกันสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้เรียกประชุมคณะกรรมการบริหารซึ่งต้องจับตาท่าทีของเอกชนกลุ่มนี้ค่ะเพราะว่ายังไม่เคยแสดงจุดยืนต่อสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น